超次元アクションネプテューヌ U。
โอเคครับก็สวัสดีท่านทั้งหลายที่มารับชมนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Hyper Dimension Neptunia U Action Unleashed นะครับ <laughs> โอ้มากี่ทีก็พูดผิดตลอดเลย ก็ครั้งที่แล้วเรา ได้รวมตัวกับเราเนปจูนเพื่อจะทำ quest ต่อไปให้ นักข่าวของ Game Industry มาทำข่าวต่อนะครับงั้นเราก็ไปต่อกันเลยดี โอเคงั้นเราไปทำ quest กันเลยดีกว่านะ โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ทำอะไรก่อนดีอะ ยูเร ไหนดูสิ
ええ。
volcano อันใหม่นี้ โอ้ต้องเวล11เวล11เร120 nerf boss โดยที่มีศัตรูเป็น โลโก้ยังรู้สึกว่ามันสูงไปหน่อย
ええ。
โหนี่สูงกว่า อันนี้น่าจะได้มั้ง Power ส่วน character ก็ no limit ด้วย ถ้าชนะก็จะได้โดนแรงโอเค
はい、ですわ。
โอเค ครั้งที่แล้วเราเล่นเนปจูนกับนอร่า แล้วก็เฮปเกียกับยูนิแล้วก็ ไมคากิโกะแล้วก็ฟามิซังใช่ไหมยังเหลืออีก เบลล่ากับ เวต้า แล้วก็ลอมแรมที่ยังไม่ได้เล่น นั้นเราเล่น 2ตัวนี้ก่อนดีกว่า
見せてあげるわ。
อยากจะรู้ว่า2ตัวนี้มันเป็นยังไง
ルウィの女神の力を。
รู้สึกว่าตัวหนึ่งใช้ spear อีกตัวหนึ่งใช้ค้อน แต่พอดูไปแล้วก็ ใช้ได้นะน่ารักดีไหน แล้วก็เบต้านี่ โอ้แม่สาวน้อยช่างใหญ่เหลือเกิน โอ้แล้วก็ร่างแปลง โอเคก็ไหนดูซิว่าความสามารถของแต่ละคนจะเป็นยังไง
今回は体を使った仕事が多いわね。
โอ้ เฟสตาร์ท กำจัดโอ้โหพวกนี้อีกแล้วเหรอโอ้ย
えい、
อ๋อใช้
逃がさない。
การโจมตีแบบ โอ้โห
ふふ。
โอ้อันนี้ใช้
せい。
hammer โจมตีช้า
それ。
โจมตีช้าทำให้ skill
さ。あ。せい。
มันแต่ว่ามันแรงก็จริงนะแต่ว่ามันช้าไปหน่อย
遅い。
ไม่ใช่สายเลยเนี่ย
せい。あ、逃がさない。ほっ。たー。
แต่ว่า skill แต่ว่า combo พิเศษมันก็
それ。や。
เลต้า HP เร็วจังเลย
あー。いた。は、
โอ้ยใจโอ้ยใจเย็นเย็นไม่อยากให้ขาดนะชุดน่ะ
ほ。
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
いい加減に。
เอาเลือดก่อน
いい仕事ね。
จุ๊บจุ๊บนี่แน่นี่แน่
いや。いい加減に。
โอ้โห
ほ。
งานนี้เราจะเล่นแบบเซียนคือไม่ให้ชุดขาดเด็ดขาด
せい。逃がさない。
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม
や。
จุ๊บ
や。
จุ๊บ
いた
どうして
โอ้ยเอ้ย
そんなにボロボロになってまで
ชุดจะขาด ชุดจะขาดเปลี่ยนตัว
無理をしますの？
とだけ休憩。
เป็นตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อน ไม่อยากขาดไหนดูสิ
満たされますわ。
โอ
それ。
้ ปึ๊บ อุ๊บโอ้โห เอาจริงๆนะ เกมระบบแบบนี้พวกสาย spear จะได้เปรียบ
それ
เพราะว่าโจมตีแบบ ไกลได้เยอะ
せいや
ชึบ
せい
แต่ว่าไป
た
あまり胸を揺らさないでくれる？
えい、行きますわ。
โอ้โหโจมตีแบบ
このクエストが終わったら、
กวาดเรียบอ่ะ
一緒に読書でもどう？
シレットスピア。
ชิเนโนสเปีย เฮ้
せい、アイテムゲットですわ。
あまり胸を揺らさないでくれる？
見切りましたわ。
ลิซ่านี่
満たされますわ。
ได้เปรียบในด่านแบบนี้สุดๆเลย
やはあたあ
ชุบ
まさかベールがここまで強かったなんて。
せい、えい、それ。
ไหนแต่ว่าไปยังไม่ได้ลองใช้กับเบลล่าเลย
少々お茶を。
叩き潰す。
เปิดมาก็ใจนี่เลยเหรอ นี่ไซโคลนโอ้
まさかグランがここまで強かっただなんて。
skill นี้ก็เหมือน ปามิซังอู้ห
私も
ู
甘い、
うかうかしていられませんわね。
แต่ว่าชุดจะขาดอยู่แล้วเอ้ยบอสมาแล้วนั้นได้เวลา
甘い。
どうして
อุ้ย
そんなにボロボロになってまで無理をしますの？
สวยแล้ว ไม่อยากให้ขาดแท้ๆ ไม่เป็นไรเรามี
女神の本気
ฟอร์ม
見せてやるぜ。逃がさね
นี่เปิดมา skill ก่อนเลยแล้วก็ skill คอมกลุ่ม
すごいですわ。こんな短時間に敵を倒したなんて。
นี่แน่
え。悪い。
ไหน
あとは頼む。
ไหนดู
切り札は取っておくものですわ。
อย่างนี้ทุกคนต้องแปลงร่าง ชึบ
せいさあ
ชึบ ฮึบชึบ
やさ
โอ้ใส่
さ
โอ้โห
それそれはあそこ
スピードとテクニックはお前に分があるのか。
ฮึบโอ้โห
さいいものを
頼りにしてるぜ。
ชึบ
見つけましたわ。
ไหนเดี๋ยวลองดู
狙いは外しませんわ。
EXP ได้ดิ โอ้โหโอ้โห
スピードとテクニックはお前に
โจมตีรอบทิศ
捉
แถมในนี้เป็น
分があるの。
えましたわ。
ห้องเล็กๆอีกนะฮะ
頼りにしてるぜ。
ง่ายมากๆในการทำ damage
果てなさい。次は誰ですの？
โอ้ เอา
アイテムですわね。
เยี่ยม
さて、成果はいかほどでしょう。
โอ้ มาแบบในแบบว่า
当然とはいえ、
โอ้ ultimate CPU ด้วย
やはり評価されるのは嬉しいものですわ。
ดีนะที่ไม่เห็นสภาพแบบขาด
よし、
レベルアップですわ。
โอ้โห
レベルアップだ。
โอ้โห White Heart นี่ up ช้ากว่า Green Heart มากเลยไม่แปลกสาย spear นี่ไล่เปรียบกับระบบเกมนี้
はい。
อ่า เอออันนี้แหละเพราะว่าเราจะได้เล่นตัวสองตัวนี้ก็คือรอมกับ
イエ
แรม
ーイ、
อ่า
頑張る。
Now loading。
นี่ เริ่มเลยดีกว่า
痛いのはやだな。
ไหนสิสองพี่น้องนี้ใช้อะไรเป็นอาวุธ คาตา อ๋อ ชึบ
行くよ
อุ้ยอ๋อใช้พลังใช้เป็นเวท ปุ๊บ แล้ว skill ล่ะโอ้โหเยอะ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 
エターナルフォースブリ
ตุ๊บ ปูมโอ้โห แต่ว่าถ้า ออกนาไปหน่อยนะอ๋อนี่ใช้ เวทน้ำแข็งซะส่วนใหญ่ ดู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 โอ้ ถ้าเป็นเวทผสมดาบนี่ก็พอว่าไปอย่างนะแต่ว่าเวทอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยชินมือ ตูม ไหนมาดูอีกคนดิ อีกคนนี้ใช้ โอ้โหใช้เวทไซโคนอย่างนี้ตั้งแต่ นั้นดิ อ๋อใช้ก็ใช้เวทน้ำแข็งเหมือนกัน ไอซ์โกลิง โอ้เป็นพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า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 เพิ่งมาลุมอย่าเพิ่งมาลุมขอร้อง ชึบชึบ
ナナちゃんと一緒なら、どんな相手にだって
โอ้ย อุ้ยโดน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  โดน
体に気をつけて。
โอ้ย โดนอีกแล้ว เดี๋ยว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 ยาโอ้โหยาเพียบ ไซโคลนลอมใช้ HD พร้อม ไอซ์โกลี่
負けるな。
โอ้เยอะเยอะ
エターナルフォースブリザード。ナナちゃん
โอเค level up แล้ว ให้คนพี่เล่นบ้าง โอ้ยโอ้ยไม่ใช่เลยอย่างนี้
よっと。
เดี๋ยวหลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อน
っていいの？
ชึบชึบ ชึบ ชึบ เมื่อไหร่บอสจะมาเนี่ยจะได้ใช้ HD ทองโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะ
でもいて。
เยอะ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 ไปแล้วนะ ไอ้เยอะ
アイテムみたい。
ยา
エターナルフォースブリザード。
ตูม ชึบชึบ ชึบ
いくよ。
โอ้ ตูม ไซโคลน
まだ勝てるよ。諦めちゃダメ。
โอ้ย หลบหลบหลบ
アイテムみたい。
ชุดก็จะขาดอีกต่างหากอย่าพึ่งไม่เอา
ぴょい。
อย่าพึ่งให้ โรลี่สองคนนี้มาชุดขาด
アイスコーヒー。
เด็ดขาด level up แล้ว
取っていいの？
แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย
そこ。
โอ้ยไซโคลนก่อนโจมตีโดยรอบ
よっと、さっと。
โอ้ยช่วยไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตัวขวางชั่วคราว แล้วก็
行くわよ。みんなやっつけちゃうんだから。
โอ้ยโอ้โหมันโอ้โหมันเดินไปโจมตีใจด้วยเหรอเนี่ย
ナムちゃんはどこで練習してるの？
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าโอ้บอสมาพอดีเลย
ナムちゃんはどこで練習してるの？
いけアイスコフィン。
ไอซ์โคลิน
エターナルフォースブリザード。
อุ๊บ ไหนดู
パワーチャージ完了。
ไฮเปอร์เอ็กซ์ไดรหน่อยดิตูม โอ้ยโอ้โห
私ったら最強ね。
交代交代。
ไหน มันต้องทุกตัว
アイテムみたい。
เอา จบละ เอาจบแล้วเหรอ
クエストクリア。
เอาเถอะอย่างน้อยก็จบโดยที่ไม่มีใครขาดเยอะ
いっぱい頑張ったんだよ。
โอ้
褒めて褒めて。
レベル
少しはお姉ちゃんみたいに強くなれたかな。
โอ้ เรียบร้อย ดีแล้วแหละ
みんなでやるとクエストも楽しいね。
ฉันรักที่จะได้ทำ quest กับเพื่อนของฉันนี่จังเลย
うん、クエスト楽しい。
อ่า มันก็สนุกมากนะ
もっといろんなのやりたいな。
ฉันก็
ワクワク。
ฉันก็สนุกมากเหมือนกันนะ
第一弾よりみんな楽しそうだね。これは女神様が一緒だからかな。
ทุกคน ทุกคน ทำอย่างนี้ได้ ฉันว่า อันนี้แปลไม่ค่อยจะออกเท่าไหร่ฮะเหมือนว่าทุกคนเนี่ยร่วมมือกันก็ทำอะไรได้สำเร็จมั้ง
あの時は緊張しちゃって、今度はお姉ちゃんたちも一緒だから大丈夫だよ。
ก็ ฉันคิดว่า ฉันรู้สึกว่าการมาแบบนี้เป็นครั้งแรกนะแต่ฉันคิดว่าพวกพี่สาวนี่ ฉันว่าจะ เก่งสุดๆเลยแหละ
楽しんでばかりはいられない。お姉ちゃんたちに引っ張ってもらうだけじゃダメよ。
อ้ายอย่าเพิ่งคิดเกี่ยวกับพวกพี่สาวเลยดีกว่า พวกเราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนเถอะ
一緒にってことは、私たちが今まで以上に頑張らないと活躍してるように見えない。
พวกเรามีเป้าหมายในการร่วมทีมระหว่างทีมน้องสาว นั่นก็คือการแสดงให้เห็นว่าไม่มีแค่พี่สาวที่นั่นที่เด่น
そっか、
โอ้
確かに。
นั่นแหละ
私たちの活躍の場が減っちゃうかも。
ฉันน่าจะบอกทำไมเราไม่ไปถ่ายรูปกันล่ะ
でも、私たちの可愛さは、お姉ちゃんに負けないし大丈夫。
แต่ฉันหมายถึง ผู้คนต้องเห็นสาวน้อยน่ารักขนาดนี้ไปถ่ายรูปอย่างเงี้ย ว่าไงล่ะ เออ
ちょっと違う気もするけど、そうね。
ถึงฟังดูไม่ค่อยชอบอย่างที่เธอบอกแต่มันก็จริงแหละนะ ไปถ่ายรูปกันนะ
女神候補生の頑張りは、私がどんな些細なことも見逃さずに記事にします。
รีแลกซ์น้อย เพราะว่าสิ่งที่พวกเธอเหล่าสาวเหล่า CPU สาวน้อย น้องสาว <laughs> สาวน้อยเหรอ น้องสาวนี่ทำอ่ะฉันจะจดไว้ในคอลัมน์หมดเลยนะ
もちろん、活躍だけではなく、ユニさんのあられもない姿もしっかりスクープしますよ。
ท่วงท่วงทำนองแล้วก็การต่อสู้ต่างๆเนี่ย ฉันแน่ใจเลยว่ามันเป็นอะไรที่สุดดีมากๆแน่ๆเลย
ダメですよ。それは記事にしないでください。
อะ เธอไม่ต้องพูดอย่างนั้นฉันก็ทำอยู่แล้วตอนนี้เธอก็ใส่ใจกับคอลัมน์ก่อนเถอะ
やっぱり記事になるんですか。
แหม
きっと載らないと思って気にしてませんでした。どうしよう。
ที่เขียนเรื่องของเราในคอลัมน์ถึงมันจะดีอยู่นะแต่ว่า เออ
私も恥ずかしい。
รู้สึกประมาทแฮะ
失敗しないように頑張らないと。ドキドキ。
ฉันที่จริงฉันไม่อยากชุดขาดอีกแล้วนะ
みんな気にしすぎじゃないかな。ベールさんぐらいじゃないと
ใช่ เจอครั้งก่อนนี่
話題にならないと思う。
เจอครั้งก่อนนี่รับไม่ได้เลยแต่จะว่าไปก็พวกเราเนี่ยไม่ดู ไม่ไม่ดูเหมือนเบต้าเท่าไหร่นะ
ベールさんは別格だから
คุณเบต้าเป็น
参考にならない。
คนพิเศษ
お姉ちゃんを基準にしよう。勝負。
เพราะงั้นฉันก็เลยชอบพี่สาวมากกว่า
お姉ちゃんが話題に上がるなら、間違いなく私たちも含まれちゃうね。
อ๋อ แล้วเธอรู้สัดส่วนของสัดส่วนพี่สาวเกี่ยวกับหน้าอกของเธอหรือเปล่าเพราะเขาคิดถึงมันตลอดเวลาเลย โอ้โห
二人とも、
ตาแดงมาเลย
そんなこと言っていいのかな。
อ๋อ ถ้าเธอไปถึงน้องสาวของเธอแล้วก็เขาหนี
私はなぜか殺気を感じるんだけど、
ฉันว่าเขาหนีไปแล้วแหละ
昨日。
まあまあ、落ち着いてください。
ใจเย็นนะทุกคน
倫理規定とかもありますし、本当に際どいものは載せられないですから。
ตอนนี้ภารกิจยังไม่จบนะเรารีบไปทำอะไรต่อดีกว่านะ
載せれば売れるので載せたいのは山々ですけどね。
แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นพวกเราก็ไม่รู้ว่าไปทำที่ไหนต่อดี
なんだ、
อ๋อโอเคฉันก็กังวลเหมือนกันนะว่า
そうですよね。今までのものも含めてどうしようかと思いました。
จะไปที่ไหนต่อดี
うっかり乗せちゃったらごめん。万が一に乗ってもゲーム業界の人々は喜んでくれると思うけどね。
ฉันว่าเราพักกันก่อนดีกว่าไหม เราคิดอะไรได้สักหน่อยแล้วค่อยไปด้วยกันยังไง ถ้าหากเราคิดได้ ประมาณว่าอะไรดีวะ <laughs> คือแปลไม่ค่อยจะออกนะอันเนี้ยแต่เหมือนว่าไปพักผ่อนอ๋อคนที่ไปพักผ่อนนี่คงจะดูเราถ่ายทอดสดอยู่และแน่นอนเลยว่าคนใน แกรมอินดัสทรีทุกคนเนี่ยจะต้องรักมันแน่
そんなの困ります。
ๆอาจจะไม่
うっかりしないでくださいね。
จริงเสมอไปหรอกนะ ขอร้องอย่าพูดถึงเรื่องโหดร้ายอย่างนั้นได้ไหม
ファミ通さんはまた余計なことを言う。皆さんが気にして力を出せなかったらどうする気ですか。
นี่เลิกพูดได้แล้วฟามิสุซัง ดูดูสิทำให้เด็กผู้หญิงกลัวแล้วรู้ไหม เออ ที่พวกเขาอยากจะสู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
でも、
แต่ว่า
うっかりなら、そう、うっかりなら仕方ないかもしれませんね。雑誌も売れるし、ブツブツ、ブツブツ。
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็ magazine นั้น เงินตเงินก้อน โอ้โหอันนี้ตอกากิโกนี่จินตนาการไปไกลละ
いや、何を真剣に検討し始めてるのさ。ダメだよ、電撃子さん。我慢しよう。
ไอ้เลิกคิดได้แล้วนะ งั้นพวกเรามา พักกันก่อนดีกว่า
こんなことになるなら、もっとベールさんと遊んで、
เอ้ย ฉันน่าจะรู้อยู่ก่อนแล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
成長の秘訣を聞いておけばよかった。
แต่ฉันก็คิดเหมือนที่พวกเขาคิดนั่นแหละว่าเนต้าเนี่ยเขาเป็นคนพิเศษนะ
Now loading。
素敵なモードが隠されて。
โอเค
はい。
ทำ quest แค่สอง quest ก็แค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเราไปดู City Watch กันเพราะครั้งที่แล้วดูไม่ได้โอเคเราไป ที่นี่ละกัน ที่เนปจูนกำลัง ครอบครองอยู่
Now loading。
กำลังปกครองอยู่มั้งถ้าพูดให้ถูก หืม
ネプギアの記事良かったよね。リーダーだなんて、私より目立っちゃって、負けてられないね。
ฉันได้อ่านคอลัมน์เกี่ยวกับเธอแล้วนะ Neptunia น้องสาวของฉันเป็น leader เหรอ แหม เธอสุดยอดมากเลยนะ
もう、
อืมเปล่าหรอก
それは言わないでよ。
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
私も恥ずかしくて緊張しちゃったんだから。
ฉันยังรู้สึกประหม่า แล้วก็กลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
さすが私の妹だね。おかげで私も鼻が高いよ。
ใช่ ฉันคิดว่านะถ้าน้องสาวฉันเนี่ยเป็นที่นิยม ในหมู่ เป็นที่ popular เนี่ยฉันแน่ใจเลยว่าเราอาจจะได้ทำงานร่วมกันนะ
お姉ちゃん褒めすぎだよ。私はお姉ちゃんが活躍してる方が嬉しいからね。
แหม พี่พูดอย่างนั้นน่ะจริงอยู่วันที่ฉันรู้สึก ดีใจอ่ะแต่มันไม่มากไปหน่อยเหรอ
大丈夫だって。
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
次は Neptunia と一緒だから。前より活躍できること間違いなし。
พวกเราเป็นพี่น้องกันนะ และไม่แน่เราอาจจะได้เป็นดูโอเป็นคู่หูกันในครั้งหน้าก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ
そっか。私の頑張り次第でお姉ちゃんを活躍させることができるんだね。
เข้าใจแล้ว ฉันจะ ฉันจะตั้งใจนะ หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ดูโอกับพี่
私たちの仲の良さと
ดีมากดีมาก
可愛さをアピールしようね。
ธุระ ธุระของฉันมันก็เกี่ยวกับน้องสาวแล้วนะ นั้นไปแสดงให้เห็นกันเลยว่าพวกเราเป็นยังไงกันบ้าง
そうだね。一緒にもっともっと活躍してゲーム業界の人々に見せてあげよう。
นั่นสินะ นั่นสินะ นั้นเรา ร่วมทีมกันแล้วแสดงให้แกรมอินดัสทรีรู้ว่าเราเป็นยังไงบ้างดีกว่า โอเค
Now loading。ボーナスですか？
เควส
バッチリです。
เควสโผล่เนี่ย Medal Collection เนี่ยมันคืออะไรวะ เดี๋ยว
ええ。
หืม ใช่ โอ้มี SP บวก1,000ด้วยแต่ว่าต้องใช้200เหรียญ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหอันนี้เยอะ
はい。
เยอะเลยนั้น แบนบัตเตอร์
はーい。
ได้มาแล้ว
わかったわ。
แล้วไง คือมันให้ทำอะไรเหรอไอ้พวกเหรียญพวกนี้
はい、ですわ。
Power Keep เออนี่ไว้ก่อนจึ๊บ
ええ。ええ。
Keep โอ้ในที่สุดก็ได้ Attack เพิ่มแล้ว เอาให้เนปจูนแล้วกัน
なんちゃって。
เนี่ยไอ้ skill ไอ item เนี้ยมันแบบบอกเลยนะว่า ปวดหัวกับ item นี้มากอันนี้คือการโจมตี อันนี้คือเรื่องความสัมพันธ์ ระหว่างพี่สาวกับน้องสาวก็จะมีความสัมพันธ์อันดีอยู่แล้ว แล้วรองต่อมาก็คือนอร่า ก็เป็นเพื่อนกันนี่นา แล้วรองลงมาก็เบลล่า ฮะ เบต้าไม่ได้เป็นขนาดนั้นเหรอ ที่เหลือก็เป็นน้องสาวของคนอื่น แล้วก็นักข่าวสองคนที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคก็ เดี๋ยวไปดูอีกเมืองนึงเผื่อไว้ ไหนดูเมืองสีดำสิ
ナウローディング。
ユニも頑張っているのね。もう候補生なんて言ってられないか。
เธอทำได้ดีมากเลยนะยูนี่ ไม่ผิดหวังจริงๆที่ถูกเรียกว่า CPU น้องสาว
ほんと？
ถึงชื่อจะยาวไปเถอะ
お姉ちゃん、私、
จริงเหรอ
女神として成長してるかな？
พี่สาวคิดว่าฉันแข็งแกร่งไหม
本当よ。でも、まだまだね。候補生の枠は超えつつあるけど、その先にはまだ女神が待っているわ。
ถึงจะบอกอย่างนั้นแต่ใช่ ถึงแม้จะเป็นน้องสาวแต่ว่าเธอก็มีคุณสมบัติพอที่จะเป็น CPU ได้นะ
少し活躍したくらいで満足しているようだが、私にはいつまでたってもかなわないわよ。
แต่แน่นอนแหละว่าเธอต้องฝึกมากกว่านี้หน่อย
前回はまだ慣れてなかっただけで、
อ๋อโอเค
実力が出し切れなかったの。
แต่ว่าถึงจะพูดอย่างนั้นแต่ฉันดูแล้วไม่ค่อยมีความสามารถในฐานะ ไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมในฐานะน้องสาวนะ ฉันไม่คิดว่าจะใช้พลังนี้ได้เต็มที่อ่ะแต่
今回はお姉ちゃんと一緒だから、近くで勉強できるし、
ถ้าหนูสู้ร่วมกับพี่
これからが本番。
หนูคิดว่าอาจจะใช้ พลังที่แท้จริงได้นะ อาจจะ
そうね。
ดี
前回は女神と女神候補生が別の記事だったけど、今度はみんな一緒の記事になるわ。
นั้นพวกเราจะทำเกี่ยวกับคอลัมน์ ครั้งหน้าแน่นอนเลยว่าเราอาจจะได้จับคู่กันก็ได้นะ
つまり、正面からの勝負ができそうね。
นั้น
考えようによっては、お姉ちゃんとの勝負になるのか。一緒ってことで喜んでたのがバカみたい。
แต่ความคิดของฉันเนี่ยฉันรู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายมากเลยนะระหว่างพี่กับหนูเนี่ย ฉันว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะระหว่างพลังเนี่ย
絶対、
แต่แต่อย่างที่หาแต่พี่ได้เห็นนะนอร่าจะแข็งแกร่งและ
お姉ちゃんより活躍するんだから。
ไต่เต้าเท่าพี่ให้ได้เลย
それでこそ私の妹よ。手は抜かないわよ。
นี่แหละสมแล้วที่เป็นน้องสาวของฉัน เอาละ แต่มันคงไม่ง่ายสำหรับเธอหรอกนะที่จะเนี่ย
Now Loading。
こんなもの。
ああ。
quest เพิ่ม โอเคก็คงพอแล้วมั้ง เพราะว่าถ้าขืนมากกว่านี้มีหวังได้ยาวจนทำ PhD ไม่ได้แน่ <laughs> โอเคครับก็สำหรับHyper Dimension Neptunia U นี้ก็ขอ พักไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย